พร้อมให้คำปรึกษาหรือในเชิงลึกด้านการค้าระหว่างประเทศ และการค้าชายแดนแก่ผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีอย่างยิ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการ มีความรู้ความเข้าใจมากยิ่งขึ้น และเป็นโอกาสดีในการให้ผู้ประกอบการค้าระหว่างประเทศได้มีโอกาสพบปะแลกเปลี่ยน ข้อมูลและปรึกษาหรือธุรกิจร่วมกัน ผมหวังว่ากิจกรรมสัมมนาในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ประกอบการ สามารถนำไปใช้ปฏิบัติให้เกิดผล และนำมาซึ่งรายได้เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ สามารถแข่งขันได้อย่างยั่งยืน ในโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณหน่วยงานร่วมภายในศูนย์บริการ ส่งออกแบบเบ็ดเสร็จทั้งภาครัฐและเอกชน ท่านวิทยากรทุกท่าน ที่ได้ร่วมจัดสัมมนาขึ้นในครั้งนี้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการสัมมนา SME เรียนรู้ไร้พรมแดน วางแผนกลยุทธ์การค้าบุกตลาดอาเซียน และขออำนวยพรให้การจัดสัมมนาในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอขอบคุณท่านพาณิชย์จังหวัดสงขลาคุณสัญลักษณ์สินสกุลค่ะรบกวนท่านอยู่ด้านบนเวทีกับเราก่อนนะคะลำดับนี้ดิฉันขออนุญาตเรียนเชิญคุณนงเยาว์ศรีฉันทมิตรค่ะผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศภาคใต้ตอนล่างหาดใหญ่จังหวัดสงขลามอบของที่ระลึกให้กับท่านสัญลักษณ์ค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และในลำดับนี้นะคะก็ขอเชิญท่านวิทยากรของเรานะคะขึ้นรับของที่ระลึกจากคุณนงเยาว์ศรีฉันทลักษณ์ขออภัยค่ะศรีฉันทมิตรด้วยค่ะ ลำดับแรกค่ะขอเรียนเชิญท่านอาจารย์สายันจันทร์วิภาสวงศ์ค่ะวิทยากรผู้ชำนาญการค้าระหว่างประเทศวันนี้อาจารย์จะอยู่เป็นผู้เสวนาและเป็นผู้บรรยายกับพวกเราด้วยค่ะ ต่อมาค่ะคุณสุภดลแสนทวีสุขค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านการค้าระหว่างประเทศและผู้ชำนาญการศุลกากรค่ะ เรียนเชิญคุณธีรพงษ์ผมงามค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบเว็บไซต์ค่ะ คุณกสิเดชศรีสินธารากุลค่ะผู้เชี่ยวชาญด้านสกายศูนย์บริการส่งออกแบบเบ็ดเสร็จค่ะ และในช่วงนี้นะคะขอเรียนเชิญผู้มีเกียรติและ วิทยากรของเราถ่ายภาพหมู่ร่วมกันค่ะเรียนเชิญเพิ่มเติมค่ะท่านวัชระต่างใจค่ะจากสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาผู้อำนวยการกลุ่มทะเบียนบริการทะเบียนธุรกิจค่ะ คุณวัชระค่ะ ต่อมาค่ะคุณชัยพรหนูฤกษ์ค่ะผู้อำนวยการกลุ่มกำกับดูแลสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาค่ะ คุณชัยพรค่ะ ต่อมาค่ะคุณสมานันท์ค่ะพาณิชย์จังหวัดสตูลค่ะคุณสมานันท์หวังประเทืองค่ะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสตูล